สวัสดีค่ะเด็กๆในสัปดาห์นี้ คุณครูได้สอนหน่วยการเรียนรู้ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตคืออะไร และสิ่งไม่มีชีวิตคืออะไร สิ่งมีชีวิตก็คือ คน สัตว์พืช และสิ่งมีชีวิตก็ต้องสามารถหายใจได้ รับประทานอาหารได้ ขับถ่ายได้ เคลื่อนไหวได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ และสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ หายใจไม่ได้ รับประทานอาหารไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ เคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตก็คือ รถยนต์ รองเท้า หนังสือ กระเป๋า ร่ม บ้าน ของเล่นเป็นต้นค่ะ แต่สิ่งไม่มีชีวิตแยกได้สองอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือคนนั่นเองค่ะ สร้างขึ้นมา และเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อย่างเช่น ภูเขา หิน ดิน ทราย น้ำค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ วันนี้คุณครูสอนจบแล้วนะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ